เพื่อนๆ อย่าฟ้าวเลื่อนผ่านเด้อจ้า ยายทองสิพาไปเบิ่งหอย ไปชมหอยเนาะจ้า มื้อนี้อากาศดีจักหน้อยจ้า อากาศดีจักหน้อย ยังบ่ทันได้มีแดดเนาะจ้าเนาะ เมื่อคืนนี่ก็ฝนตก ฝนมันแล่นผ่านบ้านยายทองประมาณ 3 นาทีนี่แหละจ้า มันบ่แม่นมาหยุดตกเนาะจ้า มันมาแล่นผ่านซื่อๆ พอได้มีความเย็นขึ้นมาแหน่จักหน่อย ยายทองพาเพื่อนๆ มาเบิ่งหอยจ้า อย่าฟ้าวเลื่อนผ่านยายทองไปไสเด้อ มึงดูจ้า เสียความรู้สึกบ่เพื่อนๆ มึงดูเปียกหอยนำร่องสวนเด้อจ้านี่ เปียกหอยนำร่องสวน เป็นแบบนี้ไปนำร่องสวนเนาะจ้า สิเป็นแบบนี้เต็มไปเบิดเลยนำร่องสวนจ้า นี่ บ่แม่นว่ายายทองเลี้ยงหอยดอกจ้า ทีแรกๆ ยายทองเอาหอยอันจุบแม่จ้า เอาหอยขมมาปล่อย บัดนี้เขาอาจจะไข่ติดมานำเนาะจ้า หอยเชอรี่เขากะ ไข่เขาสิติดมานำหอยจูบแม่จ้า เขาก็เลยแพร่หลาย มึงดูจ้า อันนี้หน้าแล้งนะจ้า หน้าแล้ง แล้งแล้ง มื้อวานนี่แดดจนสิเป็นลมจ้า หน้าแล้งเขาก็ยังมีอยู่ บัดนี้ยายทองกะ เพื่อนๆ ก็ทักมาถามหลาย นี่หอยยายทอง ฟักทองที่มันเคี้ยมันแห้งมันเหี่ยวนะจ้ะ ยายทองก็สิเอามาให้หอยกินแบบนี้จ้ะ เอามาให้หอยกิน มักกินหอยเนาะจ้ะเนาะ มักกินฟักทอง หอยยายทองมันมักกินฟักทองจ้ะ ยายทองก็ได้เอาอันก้านบักพร้าวมาคลุมไว้แบบนี้แม่นเพื่อน มาคลุมไว้ แต่ปานนั้นนกเขาก็ลงกินได้เนาะจ้ะ เลี้ยงไว้คนก็บ่ค่อยได้กินจ้ะ มีแต่นกได้กินเพื่อนๆ มีแต่นกได้กินเนาะจ้ะเนาะ ดูจ้ะ ยายทองก็เอาผักบุ้ง ผักหอมเขาหังมักนะจ้ะ ผักหอม ยายทองก็ได้เอาผักบุ้งมาให้เขากินแบบนี้เนาะจ้ะ นี่เขาสิกินผักหอมแบบนี้ ผักบุ้งแบบนี้ไหมจ้ะ ผักหอมเขาก็มัก ผักบุ้งเขาก็มักแหมเพื่อนๆ นี่จ้ะ เพื่อนๆ ทักมาถามหลายว่าหอยคือหลายแท้จังซี่แหมจ้ะ อันนี้บ่แม่นหอยยายทองเอามาปล่อยเด้อจ้ะ หอยเขาปล่อยอยู่จ้ะ ปล่อยหอยขม ไข่เขาอาจจะติดมานำเนาะ ก็เลยมีผลพลอยได้เป็นจังซี่แหมจ้ะ ดู นำขอบนำหยัง อยู่ใต้ก้านมะพร้าวก็สิเต็มไปเบิดแล้วจ้ะ หอย นี่ แต่ว่าคนบ่ค่อยได้กินเพื่อนๆ คนบ่ค่อยได้กิน นกมันมาลงกิน ยายทองยังบ่ได้เฮ็ดแนวป้องกัน วิธีป้องกันเนาะจ้ะ หอยก็หลายหลายอยู่ ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆ เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆ ทักมาถามหลายว่าหอยอยู่ในสวนยายทองคือหลายแท้ สวน ร่องสวนก็บ่ใหญ่เด้อจ้ะ นี่เป็นร่องคลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่น้อยๆ ส่ำนี่แหละจ้ะ ยายทองขุดเอาแม่จ้ะ ขุดเอา